ไอ้ปีศาจเอ้ย แกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกนี่แน่นี่แน่ฮ่าตายซะไอ้เจ้าปีศาจ
เอ้ย ทำอะไรอะเล่นเกมอีกแล้วเหรอ
จะอุ้ย
นี่มันใช่เวลามาเล่นเกมไหมฮะดูสิเนี่ยไม่ไปทำการทำงงทำงานบ้างเลยดูสิฉันต้องเด็ดขาดกับนายแล้วนี่
น่ากลัวจังเลย
เอาล่ะได้เวลาทำงานแล้วรีบไปจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมไว้ครับ
มีค่ะ
แล้ววันนี้เรามาอยู่เกม Wobbly Life วันนี้เราจะมาเล่นเกมหนึ่งนะฮะที่น่าเล่นมากเลยตัวละครก็ดูจะตลกดีนะครับเดี๋ยวยังไงลองไปเล่นดีกว่าครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
ดีๆมันที่ไหนเนี่ย คุณแม่ให้ฉันมาทำงานทำไมอ่ะ
ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาได้แล้ว
เอ้ยเอ็งเป็นใครเนี่ยเอ็งเป็นใคร
เฮ้ย ให้เหมือนกันเลยอ่ะ
เอ้ยหรือว่าจะเป็นฝาแฝด
เฮ้ย กระจกเปล่าเขาส่องกระจกอยู่
ไหน
กระจก
ไหนกระจก
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยกระจก
ไม่ไม่ใช่กระจกเว้ย
เหมือนกันเป๊ะเลย
เอ็งอะหน้าเหมือนฉัน เอ็งอะหน้าเหมือนฉัน
แกแหละแกแหละหน้าเหมือนฉันเลย
แกแหละ นี่พูดมากนะฉันจะไปไปกลับไปหาแม่เลยแม่โหดๆของนายอยู่ในบ้านหลังนี้รู้ไหมลองเปิดประตูไปสิ
เอาไป เอาไป เหรอ นี่ไงแม่มองอยู่
แม่ไอคนนี้ไม่ยอมทำงานค่ะ
ไอ้นั่นหลอกไม่ยอมทำงานอ่ะ
ไม่ยอมทำงานค่ะ
เนี่ย
เล่นแต่เกมค่ะ
ไอ้ตัวเหลืองต่างหากไม่ทำงานอ่ะไอ้ตัวเหลืองเนี่ย
ไอตัวเหลืองต่างหาก
เนี่ยไอ้ตัวเหลืองตัวเนี้ย
ไอตัวเหลืองเองก็เหลือง
ไอ้ตัวเหลืองตัวเนี้ยแหละหัวกลมๆไม่ทำงานอ่ะ
แม่ก็เหลือง ข้างบ้านก็เหลือง
มาไปมา
เออ
เราต้องไปหาคุณวอบรี่ครับเจลลี่เดวิลลี่นะครับเราต้องไปที่ตามมาแล้วก็หยิบเจลลี่มาแล้วก็นำเจลลี่กลับมาที่นี่ด้วยห้านาทีมาแล้ว
ไปเร็วเร็ว ไม่ได้ขับรถไว้
ไอตัวเหลืองอย่าตามมาไอตัวเหลืองดึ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 ง
เอ๊ะช่วยด้วย
ไปทำไมมานี่
สะดุดล้มอ่ะ
มา
สะดุดล้มอ่ะ ช่วยด้วย
เร็วๆมีงานต้องทำ
โอเคโอเคไป
ห้านาทีดึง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  ดึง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 นี่ไงร้านเจลลี่เข้าไปเอาเจลลี่แป๊บ
ไหน ทำไมต้องเอาเจลลี่ด้วย
โอ้ เอาไปส่งคุณวอปรี่ไง
เอามีอันเดียวเองเหรอ
ใช่ใช่
ของเรา
ของฉัน
เอาของเรามา
เขาจ้างตัวเหลืองดึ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 ง
ดึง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 
ดึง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 
ดึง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 
ดึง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 
ดึง ดึง เห็นแล้วอยากกินไอติมเลย
ส่ง
ส่งค่ะเอ
เย้ unlock นะครับเจลลี่ออฟหุ้ยได้เงินด้วยเหรอเฮ้ยเขาบอกว่าเขาไปหาอีกที่ไหมเขาจะจ่ายเขายินดีจ่ายอีกเฮ้ยแต่ว่าเรามีเงินกองตรงนี้มันจะไม่หายเหรอ
๊ เฮ้ย เอาไปฝากกับแม่ไว้ไหมแต่ว่าแม่จะเอาไปซื้อกับข้าวแน่เลย
เฮ้ยอย่ามาจับแขนเขาไว้หน้าบ้านแม่ก่อนแล้วกันไม่หายหรอก
โอเค
ไปภารกิจต่อไปกันด้วยเฮ้ยมีภารกิจอีกที่นึงไปเร็ว
เขาบอกว่าอะไร
ที่ไหนอ่ะเจลลี่ไปทางนี้
โอ้
ดูดึง
ย
ดูดูดึง
เจลลี่อีกแล้วเหรอ
ดูดูดึงดูดูดูดึง
ดื้อดึงเขาเจอเพื่อน
ตัวอะไรอ่ะ
เขาจะขี่เพื่อน
นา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 
เขาจะขี่เพื่อน
เฮ้ยแต่ทำไมมันดึงเขาอ่ะ เออเขาลุกไม่ได้อ่ะ
เราจะขี่เพื่อน
เฮ้ยขี่ได้ด้วยเหรอ
ไปละโชคดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยเธอเดี๋ยวรอเขาก่อนรอก่อนเขารู้วิธีเขารู้วิธี
เฮ้ยรถไอติมเธอรถไอติมไอติม
ไหน
ไอติ
กลับมากลับมาก่อน
ม
ทำไงอ่ะขี่เฮ้ยขี่ไงอ่ะเธอ
กด F กด F
เฮ้ยอย่างเฟี้ยวเลย ดึงดึง ดึง ดึง ไปรับเจลลี่แป๊บสวัสดีครับมารับเจลลี่ที่คุณบ๊อบบี้สั่งไว้ครับเฮ้ยนี่ไง เอ ที เอ็ม
เออเพิ่งเห็น
อ้าว เราไม่ได้ตังค์มาด้วยดิมารับเจลลี่ที่คุณนั่นเขาสั่งไว้ครับผม
อ้าวอะไรแจก
ค่ะเชิญตามสบายเลยนะคะ
เฮ้ย
ครับผม
เรามีสิบเหรียญนี่เรามาซื้อของได้ด้วย
อุ้ย ซื้อไม่ได้เรายังไม่ได้ฝากราคาหรือเปล่าสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน มาแล้วมาแล้วเอ้า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
สั่งเจลลี่ไม่ได้สั่งเก้าอี้
เอาละ ขึ้นไม่ได้เอาได้อ้าว จะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้นะเอ
เออ้
ย
อ๋อมันต้องเอาเจลลี่ไปอย่างเดียวเหรอ
เออ
เออเจลลี่มันไปแล้วอ่ะ
อ้าว
เขาหยิบเจลลี่ไม่ได้อ่ะ
เธอเขาติดบนรถไฟอะ
<laughs> เฮ้ยออกมา ไป หน่อยสิ
ระวังรถไฟนะจ๊ะ
เออ
เธอถือมา
โอ้ยทำไมทำไมเจลลี่มันหนักอย่างงี้โอ้ยถือไม่ขึ้นเฮ้อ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 หนักมากเลย
ซาดาดา
หนักเกิน
ซาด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 า
สวัสดีครับเอาเยลลี่มาส่งครับคุณฟาบรีโอ
โอ้
ได้อีกสิบดอลลาร์
้
นี่ก็กินแต่เยลลี่ไม่เอาแล้วโอ้โห
เออ
ขยันกินเองเลยเยลลี่เนี่ยไป
เอาอีกแล้วเหรอ
ไปฝากกันดีกว่าเงินเขาหมดเลยตรงนี้ไป
ของเขาต่างหากหืมหืม
ไป ไปเอาคนละสองถุงไว้ที่
หืม
ได้ของตัวเองก็ไม่ได้หนาเต็มเลย มาเปิดเจอธนาคาร
หยิบยังไงอะสองมืออะ
ก็ซ้ายขวาไงมือซ้ายหยิบข้างซ้ายมือขวาข้างขวาไง
เขาเป็นคนไม่จับปลาสองมือดิ
ก็ขอตัวจุ้ยก็ขอดูเฮ้ยธนาคารอยู่ตรงนี้เองนี่ นี่ไปไปไป
เฮ้ยโหโคตรเท่
อะไร
แว้นพี่แกแว้น
<laughs> อืม
ดูสิ
มีไหม มีไหมมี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 
มีใช่ไหม
เจอแล้วเจอแล้วฝากเงินฝากเงิน โชเชะ อ้าวทำไมฝากแค่สิบบาท เฮ้ยเธอเขาช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร
เขาช่วยถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเธอไม่เป็นไร
แล้ว เขาช่วยถือเขาช่วยถือ
ตำรวจตำรวจโจรตำรวจโจรตำรวจ
ไม่เขาช่วยถือเขาช่วยถือ
เอาไป
เขาช่วยถือไง
โจร
เธอมันหนักเขาช่วยถือ
ไม่เอา
มามามาจะถือจะถือถือไปส่งถือไปส่ง
ไม่เอา
ได้ปะ
เย้เขาได้ยี่สิบ
<laughs> มีงานอะไรตามบ้างเฮ้ยมันมีบ้านขายด้วยนะเหมือนกับถ้าเราไปซื้อบ้านเราก็จะได้ของในบ้านอย่างนี้ปะ
แต่เรามีอยู่ยี่สิบ
<laughs>
ขึ้นรถได้ไหม
ไม่รู้อะรถมันขับได้เหรอ
ขโมยไม่ได้
เฮ้ยได้ เฮ้ย
เฮ้ย
อันไหน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราด้วย
โอเคโอเค
นั่งได้คนเดียวเหรอ
สองดิ
อันนี้ไง
ไปแล้ว
รถใครอ่ะ
มีรถฟรีขับรถใครไม่รู้
ไม่ต้องซื้อโอ้ยไปชนเขาทำไม
อุ้ย อุ้ย ขอโทษครับไม่ทำไมขับเซอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เฮ้ยใช่เหรอ
โอ้ยเขาโกรธแล้วเขาโกรธ
โอเคเหรอ สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ยเอ็งชนฉันอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เร็ว
เอ้าแล้วเขาไปไหนแล้วอ่ะ
ขึ้นมา
มันซ้อนไม่ได้
<laughs> แหน่
เอ้าเจ้าของรถหาย
แหน่ โว้ว ว้าว
เออ
โอ้
เออเอารถเปิดประทุนดีกว่า
โอ้ ว้าวไปครับจอดจอดจอด นี่เจ้าทีมตำรวจครับลงมาจากรถเดี๋ยวนี้
ครับมีอะไรครับ
คนขับรถเหยียบทางม้าลายนะครับอ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อ
งั้นผมไปกับคุณแล้วกันนะครับ
โคตรมันเลยว่ะ โคตรมันเลย
<laughs>
เกมมันปั่นอ่ะนี่ไง for sale จริงด้วย ดูซิแม่ขับรถหรูเปิดประทุนจะมาซื้อบ้านหลังนี้ซะหน่อย
เฮ้ยขายด้วยเหรอเฮ้ยเรามีอยู่สี่สิบ
แล้วเราจะซื้อตรงไหนอะต้องไปซื้อที่ป้ายแน่เลยเนี่ยเนี่ย
ใช่ลองกดดูนี้ว่าเท่าไหร่
นี่ไง ราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับใช้บ้านหลังนี้เป็น
โอ้
spawn point ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวละครได้แล้วก็ spawn รถส่วนตัวได้แล้วก็
โห ว้าว
เอาสัตว์ไปที่บ้านได้หุยเรามีเป้าหมายต้องเก็บตังค์
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน ซื้อบ้านแล้วว่ะ
เอองั้นเธอเอาตังค์มาไว้ในบัญชีเขาให้ครบพันหนึ่งแล้วเราก็จะได้บ้าน
ไม่ได้
ถูกไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์
ฮึ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยถ้าขับเวสบ้าเฮ้ยเขาขอซ้อน
ไปไปไป มามามาน้องขึ้นรถมาเลยไปไหนปากซอยเปล่า
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลย ไปไปพี่ไป ตามพี่กลับไปเลยพี่เดี๋ยวซ้ายพี่
ทางไหนน้อง แป๊บนึงพี่เจอคู่แข่ง
พี่พี่พี่มันเซเกิน
โอ้ยทำไม
พี่
เออ
พี่มันเซไป
พี่ไม่ได้เมา <chuckles>
ผมว่าจะไปทำงานร้านตัดผมซะหน่อยพี่เผื่อได้เงินดี
ได้ครับได้ครับ
นะครับตามถนนไปเลยพี่ตามไปเลยครับ เอ่อเดี๋ยวขวาเนี่ยพี่ขวาเนี่ยขวาเนี่ยฮะไม่ไม่ไม่พี่ขวาเกินตามถนน <laughs> ขวาก็ไม่ใช่ขวาเลยดิพี่
<laughs> นี่ไงขวาเนี่ยเหรอ
เอ่อพี่ต้องเข้าไปข้างในนะฮะต้องเข้าไปข้างในเนี่ยครับผมโอ้โหพี่ป้ายป้ายพี่
<laughs>
พี่ผมว่าพี่เมาแหละไม่ไม่พี่ก็ตรงเข้าไปข้างในสิพี่
โอเค
ข้างข้างในนู้นพี่ไม่ได้ข้างในโกดัง
<chuckles>
พี่เขาให้จอดรถหน้าห้างพี่ไปเข้าไปข้างในเนี่ย
เฮ้ยมันมีของขวัญด้วยอ่ะ
โอ้
ไปดูดิ
พี่
เนี่ย
คนบ้านไหนเขาขับรถเข้ามาข้างในห้างอะพี่
เจ้าของร้านไม่เห็นหรอก ได้อะไรอ่ะ
ได้สะสมไปหางานทำเดี๋ยวพี่ปะ
เรียกพี่แล้วอะ
เห็นขับมอเตอร์ไซค์อย่างงี้เหมือนวินแถวบ้านเลย
<chuckles>
หยอกหยอก
ทำไมโยกอย่างนั้นน่ะ <chuckles>
โอ้ย ก่อนนั้นนะน้อง
อ้าวนสรุปน้องหรือพี่
พี่นำเองน้อง <laughs> ดูดูดูพี่
<chuckles>
หนาน โอ้ยโอ้โห โอ้ยขอโทษ
มีร้านแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะ
ว้าว โอ้โหโคตรเฟี้ยว นี่ไง แต่พามันขาดแต่ผมขับข้ามมาได้เฟี้ยวปะล่ะ
ไม่ได้ดูอะ
เฮ้ยร้านนี้ทำงานได้ดับเพลิงเอาเปล่า
ไหน
นี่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 
อุ๊ย
ไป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 
ไปๆ
สวัสดีครับผมมาหางานทำนะครับโอ้สวัสดีหนุ่มๆ
ๆ ๆๆ สวัสดีครับ ใช่ครับ
อ้าว
สาวด้วยค่ะ
เอาเหรอสาวด้วยเหรอมาทำอะไรกัน อ้าวมาสมัครงานครับผมเหรออ่ะดูสิมีงานอะไรทำนี่นะให้ขับรถเอ่อรถดับเพลิงไปแล้วก็ไปยิงไฟนะไปดับไฟเอานะโอเคไหม
อา อะฮะ
อืม
รับทราบ
งานนี้ยากนะแต่ก็ได้
เรื่องมาก
อ้าว ไม่ถามก่อนเลยเหรอโอเค ไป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 
ไม่เลือกงานไม่ยากจน ไป
โอเค ไป
Go
ไหนอะไฟอะไฟไหม้ที่ไหนอะ
เดี๋ยวกดใน map ให้ กดใน map ให้เอ่อ
โหเพียบเลย ไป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 
มันดูไม่ได้อะในเนี้ย
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วแต่ว่าพ่นน้ำไงไม่รู้ไปก่อน แล้วเราจะพ่นน้ำยังไงอะ
อุ๊ยนั่นไง
รถดับเพลิงมาแล้วครับ โอ้ย
เราต้องไปใกล้ ๆ เปล่า
วีโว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 
ไปใกล้ๆ ก่อนเปล่า อ๋อ มีวอ มีวอ มีวอ
โอ้ย
มีวอ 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 มีวอ
พ่นน้ำไงอะ
เฮ้ย นี่มันโรงงานไฟฟ้านี่นา
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย ๆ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 
พ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำยังไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราต้องลงไปพ่นเปล่า?
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วเร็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 ว
ไงต่อ
ทำไงวะเนี่ย เร็ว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 พ่นน้ำพ่นน้ำหยิบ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 สายพ่นน้ำมานี่ไงหยิบสายพ่นน้ำ
เราต้อง พ่นยังไง อะ
จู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 
โอเค หยิบไม่ออก
ดับไฟดับไฟดับไฟเร็วดับไฟเร็ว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 
ดับไฟ ดับไฟ ดับไฟ
<coughs> สายตึงสายตึงดับไปแล้วดับไปแล้วดับไปแล้วไปต่อไปต่อไปต่อเร็ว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 
ดับแล้วดับแล้วไปทางอื่น ไปทางอื่น ขับรถขับรถขับรถเร็ว ๆ ๆ ๆ
วีโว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 
โอ๊ ย
ไม่เสียงไงเสียงมันนะนี่
อ๋อ
วีโอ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 ถึงแล้วถึงแล้วไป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 ทำงานทำงานทำงาน
โอ๊ ย
ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง
เหนื่อย เลิกเป็นดับเพลิงดีกว่า
เร็วเร็วเร็วพ่นทางนู้นทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายมีทางซ้ายมี
ไง
ดับไม้ดับไฟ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 
อาพ่นอยู่พ่นอยู่
วีโอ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 
โอ๊ย ดับรถแล้วจะวี่หวอทำไม อ๋อ
โอเค ไฟดับแล้ว
เยี่ยม ไปขึ้นรถ
ยังไม่ดับเลยฝั่งซ้าย <laughs> ยังดับไม่หมดเลย
<chuckles>
โอ้โห
ก็นายบอกนาย อา ดับแล้วอะ
ดับเพลิงไม่ดีเลยอย่างนี้
เขาดึ นี่ไงยังดับไม่หมดเหรอ?
เขาบอกตรงนี้เลยอ่ะแต่เราไม่เห็นอะไรเลยนะ อ๋อนี่ไงเห็นแล้วไปถือสายดับเพลิง
นั่นดิ ไหนอะ?
เรียบร้อ
อ้อ
ย
เราได้ชุดดับเพลิงด้วย
<sighs> ใช่แล้ว
สุดยอด
ขอทานเลยครับรถดับเพลิงกำลังจะกลับครับผม
ขอทางหน่อยนะครับ
อย่าไปชนเขาตี้
โทษที
เอาเราไปคืนเร็ว เออ เออ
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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย ปุ้ม ขณะนี้ครับขอประกาศข่าวนะครับรถดับเพลิงตายคาที่ตามสนาม รถไฟครับผม
เธอเธอรถไฟมา
เฮ้ยเธอเงินอยู่ในรถ
เออ
เงินอยู่ในรถเฮ้ยเขาลืมเก็บเงินมาด้วยอ่ะ
เงินที่ไหน
เงินที่ดับเพลิงอ่ะห้าสิบดอลลาร์เลย
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่เขาเห็นมันหล่นอยู่อ่ะในรถมีอันนึงอ่ะ มันขับไม่ไปแล้ว
เขาเขาเห็นแล้ว
<laughs> เห็นเลยใช่ปะ เฮ้ย
<chuckles>
เขารีบไปเอาเงินห้าสิบดอลลาร์ที่ทิ้งอยู่ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเอาอย่างน้อยเขาก็ได้ห้าสิบดอลลาร์
เราจะทำฟรีเหรอ เออ เออ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยศึกแยกแล้วกันเนี้ย ห้าสิบดอลลาร์
<laughs>
ห้าสิบดอลลาร์ของใครใครคนได้ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วห้าสิบดอลลาร์เป็นของเราห้าสิบดอลลาร์เป็นของเรา อ้าว เธอเขาว่าห้าสิบดอลลาร์อยู่ในรถหมดแล้วล่ะ
แมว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 
เออเขาว่าน่าจะ ไม่ได้เงินทั้งคู่เลย
ถ้าเราทำงานฟรีเหรอเนี่ย
ใช่เป็นเพราะเธอไง เธอขับรถลงไปข้างในทำไม
โอ้ เขาไม่เห็นเหว
โอ้เห็นมาเลยเลย โอ้ เห็นมุมกล้องเธอทำอะไรอยู่โดดอยู่เหรอ
อืม
เธอโดดไม่ขึ้นจากที่เดิมอยู่เหรอ
อืมขึ้นแล้ว <chuckles>
อ๋อไหนเขาอยู่ไหน โอเคเขาเห็นแล้วนี่เธออยู่ที่เดิมอยู่เลยเหรอ
มันขึ้นไม่ได้
เธอ
อะ
โอ้โห เฮ้ยรถไฟมาให้รถไฟชนให้รถไฟชนก่อน
ระวังรถไฟ
มาแล้ว ตุ้ม
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเงิน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเงิน
ไปแล้ว
เดี๋ยว รอด้วยเฮ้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 ยหยุดก่อนเฮ้ย
ไปแล้วห้าสิบห้าสิบห้าสิบดอลลาร์ไปแล้วไปแล้ว ห้าสิบดอลลาร์
เธอ
เงินไม่เข้าใครออกใครนี่ถ้าไม่ได้เขานี่เสียเงินเลยเนี่ย ดิบดิบเอ๊ะ
จริงอันนี้ อื้อหือ
ถึงแล้วครับ เราจะเปิดหลังรถเอาเงินยังไงอ่ะ เอ้าทำงานก็ไม่ได้เงินอ่ะ ไม่ เงิน
เราไปคุยกับคนนั้นก่อน
เพ่ รถพี่มันกินเงินผมอ่ะเออกินเงินอะไรไม่มีนะกินเงินอะไรของนายก็มันไม่ให้เงินผมผมทำงานแล้วเงินมันอยู่ในรถนะมันออกไม่ได้อ่ะนายลองปลดปุ่มหรือยังอ่ะปุ่มอะไรอ่ะ
เออ ปวดบทแล้ว
มันเปิดไม่ได้อ่ะ ให้ไปทำงานอีกแล้วไม่ไปแล้วทำงานแล้วไม่ได้เงินไปที่อื่นดีกว่า
เออ
ดับเพลิงโกงจะบอกให้หมดเลย เฮ้ยเศร้าใจว่ะไปทำงานร้านพิซซ่าดีกว่า
เฮ้ยไปพิซซ่าดีกว่าป่ะ
ดับเพลิงไม่ดีแล้วแต่ไปนี้ไม่ทำแล้ว เพ่ไม่ไงทำไหม
นอกจากทำงานแล้วยังแอบกินได้ด้วย
หวัดเด้หวัดเด้เฮ้ยสนใจไปส่งพิซซ่าให้พี่ไหมน้อง สนใจพี่ไปทำร้านไอ้นี่มาดับเพลิงมาไม่ให้ตังค์อ่ะ
สนใจค่ะ เออจริง
เฮ้ยเป็นเรื่องปกติขายพิซซ่าดีกว่าน้องของดี
ใช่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 
โอเคมาพี่รับ
กดน้ำกดน้ำกดน้ำ
เออแกเอาพิซซ่าไปนะแล้วก็ขนส่งด้วยรถอะนะแล้วแกก็
เฮ้ยเกินไป
ฮะ แล้วก็กลับมาก่อนที่เวลาจะหมดนะเข้าใจไหมครับพี่ครับ
อืมมีอะไรกินบ้างเนี่ย
ไปเร็ว พิซซ่าอยู่ไหน ไปเธอช่วยหยิบหน่อยพิซซ่าเต็มเลยเนี่ย
พิซซ่าอยู่ไหนอ่ะ ว้าว
จุบจุบ
เอาไปเลย
เธอหยิบไปด้วยเธอหยิบไปด้วย หารถเร็วหารถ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  โอ้ยติดติด
โอ้ยหยิบไม่ติดอ่ะ
รถอยู่ไหนอ่ะ
มันติดอ่ะ
โอ้ยเธอเวลาแป๊บเดียวเอง
มันติดอ่ะ
เร็วเร็วเร็วเขาดิเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
โอเค
เร็วเร็วพิซซ่าใส่รถเร็วคันนี้คันนี้
เร็วเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวลูกค้าได้กินฟรีแล้วเราขาดทุน
<coughs> เร็ว
เขาออกไม่ได้ เขาออกไม่ได้
โอ้ย ปวดหัววะ
เขาออกไปยังไง
โอ้ย เฮ้ยเหลือห้าสิบวิแล้ว โอเคไปขับรถเร็วขับเองขับเอง ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไปไปไป
เฮ้ยเราไม่ขยับอ่ะเธอถอยเธอถอย
เร็ว
โอเคไปเร็วขึ้นขึ้นขึ้น โอเคไป
เอาเร็ว
พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
ทัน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 สามสิบวิเท่านั้นเร็ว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 ซ้ายเร็วซ้ายเร็วซ้ายเร็วเร็วเร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็วเร็วเลี้ยวขวานะข้างหน้า
พิซซ่าครับพิซซ่า พิซซ่าพิซซ่า ตำรวจสั่งพิซซ่าเหรอ
ขึ้นไปเลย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 
ไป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 เร็วเอาพิซซ่าหน่อยรถเร็ว
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าเร็วเอามาเอามา
เร็วเร็วเร็ว ทีรันทีรัน เร็วเร็วไปเร็ว
เร็ว
เร็วหยิบมาเร็ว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 หกวิเร็ว
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยยังไม่ได้
ส่งพิซซ่าส่งพิซซ่า สี่ สาม ส่งพิซซ่าครับ
เออ
อ่าไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
อ่าทำอะไรก็ไม่ได้ตังค์อ่ะ
โคตรจนเลยทำงานอะไรก็ไม่ได้ทุกอย่างเลยเร็วเร็วเร็วพ่นทางนู้นทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายมีทางซ้ายมี
ไอ้
ดับไม้ดับไฟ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 
อ่าเพื่อนอยู่เพื่อนอยู่ เธอเธอรถไฟมา
เฮ้ยเธอเงินอยู่ในรถ
เออ
เงินอยู่ในรถเอ้าทำงานก็ไม่ได้เงินอ่ะ ไม่ เงิน
เฮ้ยมีวีทีวีด้วยอ่ะ
ไปทำอย่างอื่นไหม
นี่ไง
ไหน
รายการอะไรอ่ะ
ไหนดูดิ เฮ้ยเผื่อเราจะเป็นดารา
อุ้ยอยากไปดารา
ดาราดาราดาราไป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  เขารับป่ะเขารับป่ะถามป้าดิเขารับคนทำงานไหม
อู้สวยจังเลย โอ้ยอย่าเรียกป้าน่ารักขนาดนี้
อ่ะเขาบอกว่าเขาจะเทสเราด้วยข้อสอบไปกลับ
เฮ้ย
กลับ
เอ้าทำไมอ่ะ
สมองไม่ดีเลย
มาลองด
อ๋อเหรูอโอเค
เออ
ทำไงอ่ะ
งั้นขออนุญาตนะคะ
เฮ้ยชั้นสอง
เราอาจจะได้ออกรายการเกมโชว์อะ
โอเคโอเคโอเค
ถ้าเราได้เงินรางวัลล้านบาททำไงอ่ะ
มีร้านบัตรด้วย
เราไปใช้อะไรดี ซื้อบ้านซื้อรถ
อืม ไปถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วเปล่า
ที่ไหนเนี่ยอุ้ยมีมีโลโก้แบบนี้ใช่เลยที่นี่แหละโรงละคร
นี่ไง เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เจอแล้ว
ผมมาถ่ายรายการครับผม
ใช่ค่ะ
เฮ้ พวกนายเป็นใครเนี่ยเข้ามาได้ยังไงอ่ะอ๋อข้างล่างเขาบอกว่ามีรายการถ่ายครับเหรอเอางั้นขึ้นมาเลยนะเชิญเชิญเชิญ
ใช่ เขาบอกหาคนไม่ได้ แต่เราฉลาดมากเลยนะ
<laughs> ต้องการที่จะออกรายการตอบคำถามไหม
ต้องการ
เอ่อเขาบอกว่าเขาจะทดสอบความรู้ของเราอะนะตอบคำถามห้าข้อถ้าเกิดว่าได้ก็ชนะนะได้ดีครับจัดไป
อุ๊ย
เอาละยินดีต้อนรับ Welcome สู่ Fork Another Episode นะครับเอ่อ episode ต่อไปนะครับ
อุ๊ย คนดูเพียบเลย เขินอะ
เอาละครับดีมากเลยฮะสำหรับการคำถามในครั้งนี้นะครับเอาละทีนี้มาดูกันนะครับว่า
<chuckles>
เอ่อเขามีมันสมองแค่ไหนกันเค้กก้อนนี้ ถ้าเกิดคุณตอบคำถามได้ห้าข้อนั้นเขาจะได้รับรางวัลพิเศษนะครับเอาละข้อแรก
อะไรอะ
เอ่อ what hat do you get from completing the trash collection job เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปทำเลยอ่ะอ๋อก็ถามถึงว่าหมวกคนเก็บขยะเหรอใช่ป่ะเอ่อผมขอตอบเป็น bin bag hat ครับตอบข้อ B ครับ
เฮ้ยเห็นด้วย เห็นด้วย ข้อ บี
แมวโอ้ดูเหมือนว่าเขาจะผิดพลาดนะครับไม่เป็นไรฮะไปคำถามต่อไปกันนะครับผมเอาละมาดูกันว่าสมองเขาเนี่ยจะทำให้เขาชนะในวันนี้ได้หรือเปล่ามาดูกันครับคำถามต่อไป
เอออายจังเลยอะ มาเลยค่ะ
อ้าว
อ้าว โดนไล่ออก
เขาไล่แล้วอ่ะขออีกทีเอาอีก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 
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
<laughs> โอเคไปเอาละ Welcome to Folk Another Episode นะครับเฮ้ย
กลับมาแล้ว
เอาละวันนี้เราไปกับถามสุดพี่กวนเอาละ What is the Silver Monster name อะไรคือ Silver Monster name อ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอะ monster ชื่ออะไรอะ
อ่าอ่าอะไรคือ Silver วะ
ตอบคนละข้อไหม เขาตอบเจฟ
นั่นนึงท่อระบายน้ำเอ่อไม่รู้อ่ะตอบบ๊อบแล้วกัน
เขาถูก อ้าว
เฮ้ยโอ้ยยากชิเป่งเลยไม่เอาแล้วรายการอะไรก็ไม่รู้ไป
โอ๊ย ถามอะไรก็ไม่รู้ เออ
ถามอะไรแปลกๆงงๆตอบไม่ได้
เรียนมาไม่เห็นได้ใช้เลย
เออไปลงเรียนมาก็ไม่ได้ใช้ถามอะไรแปลกๆโอ้เสียเวลาว่ะหาเงินหางานดีกว่าถอยถอยไม่ดีเลยวิทยุเนี่ยไม่ดีเลยป้าโหขี้โกง
ไป จริง จริงเลิกจัดแล้วนะ รายการเนี่ยจะไม่
เออ
จะบอกพ่อแม่ไม่ให้ดู เออ
<laughs> โอ้ย
บอกว่าอย่าดูนะ อายเขา
พวกเรานี่ <laughs> พวกเรานี่แบบว่าทำงานอะไรก็ไม่ได้เงินเนาะ
จริง
ลำบากแฮะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปฮะ
เรามีกี่บาทนะตอนเนี้ย ตอนนี้เรามีกี่บาท
ห้าสิบดอลลาร์ แต่งตัวยังไม่ได้เลย โอเค ไม่รู้ว่า จะรอดใช้ชีวิตรอดหรือเปล่านะครับ พวกเราสองคนนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยถ้าเกิดอยากให้มีคลิปหน้าอยากให้มีตอนสองก็ลองคอมเมนต์ที่ใต้คลิปดูนะครับ ใช่ไหม
ครับ
เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บายบาย
บ๊ายบา ย